นะ อันนี้เป็นเทคนิคจิตวิทยาละนะครับทำยังไงให้ปังทำยังไงให้คนแบบอยากเข้ามาดู
ให้เข้าถึงมากขึ้นนะครับเราจะเรียกว่า
ใช่ครับ
6 emotional นะครับที่สำคัญ
ครับ
ก็คืออารมณ์แล้วก็ feeling ของมันนะ emotional ก็คืออารมณ์นั่นเอง
ครับ อย่างพี่อิดพี่บอกว่าอะไรนะ6อารมณ์
6 อารมณ์ขยี้ใจแน
ขยี้ใจ
่
6E ขยี้ใจ
ต้องขยี้ 6E ขยี้ใจ
มาดู E ที่1 <laughs> เป็นหลักจิตวิทยานะครับทำให้คนอยากดูอยากเสพต่อนั่นเองนะมาดูอันที่1กันนะครับ อารมณ์สนุกตลกชวนให้รู้สึกผ่อนคลาย เป็นไงครับ มันหลั่งโดพามีนของเรา
ตลก สนุกไงคลิปสนุกไง
อยากดูต่ออีก
แน่นอนแน่นอนนะครับ
อยากดูต่อนะครับ มันผ่อนคลายนะครับ
มีอะไรบ้างเราดูแบบไหนบ้างนะ
ทุกคนที่ดูเนี่ยนะนักเรียนนะครับดูอะไรบ้างที่ทำให้ผ่อนคลาย
ปกติเราชอบแบบไหนคลิปตลก
ของผมเนี่ยผมชอบ
ไหม
ดูน้องหมาน้องแมว ผ่อนคลายนะครับผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย เลี้ยงสักหน่อยไหมครับ
ไม่เลี้ยงครับ
ถ้าเลี้ยงอาจจะไม่ผ่อนคลาย
ดูอย่างเดียว
แล้วแต่นะ
<laughs> ของพี่อินล่ะครับ
หรือ หรือจริงๆก็คลิปหมาแมวก็มีเพราะว่าผมเลี้ยงน้องหมาไง
อ๋อ
เจอนี่ไม่ได้เลยเจอนี่ต้องดูเลย
อุ้ย
นะครับคลิปหรือว่าคลิปตลกทั่วไปก็ดู
ครับ
เนี่ยตลกตรงๆเลยแบบเอามุกในชีวิตมาเล่นก็ได้
อ๋อ
อย่างช่องแบบเลิกลักช่องแบบโจเซฟมาเยือนอะไรเงี้ย
ครับ
นี่ก็เขาก็แบบเอามุกมาเล่น หรือว่าเป็นASMR นะแบบนะ feel แบบ
แค่หู
มีแค่หูมีเล่นดนตรีเดี๋ยวนี้เขาเป็นแบบ
นี่ก็สบายจริง
ตัวที่เป็นแผ่นเขาเรียกว่าเป็นกระทะ
ๆอ๋อเป็นกระทะเคาะเคาะเคาะนะ
เขา นั่นก็เพราะนะครับมาใหม่ก็น่าดูนะครับเนี่ยคลิปน้องหมาน้องแมวน้องเนยน้องเนยด้วย
<laughs>
นี่
แล้วก็อย่างช่องบางช่องเนี่ยเขาไม่ได้แค่แบบว่าสอนอย่างเดียวเขาเอาตลกเข้าไปมันก็ทำให้เราเพลิดเพลินอย่างเช่น
นี่ ครับ นะครับ
Baby Jolly Star อันนี้ก็แบบว่าเป็นแนวสอนแต่ว่าตลกด้วย
ตลกด้วย
นี่ก็น่าสนใจ
ก็ลองดูว่าถ้าเกิดว่ามันมีอันเนี้ย
ครับ
นะครับอยู่ในคลิปของเราแน่นอนว่าทำให้คลิปนี้มันเกิดกระแสแล้วก็ไวรัลได้
แน่นอนเลย
ครับ
นะอันที่สองนะครับอารมณ์ ทึ่งอึ้งว้าวโอ้
มีอะไรบ้าง
นี่เลยถ้าดูจากภาพตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเอานี่นะ
นี่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ
ปรากฏการณ์อุ้ย
นะครับหรือว่าสิ่งที่ทำให้รู้สึกเฮ้ยมันตื่นเต้นนะครับสนใจแล้วก็อยากดูต่อแล้วก็อยากแชร์ต่อ
อยากรู้เลยเมืองไหนเนี่ย
เมืองไหนเหตุการณ์เหลือเชื่ออย่างเช่นแบบฟ้าผ่ากลางใจเมืองอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับหรือมีความเหนือธรรมชาตินะครับหรือว่าเป็นอย่างเช่นที่เราเคยเห็นคลิป
ครับ
ที่แพะมันปีนขึ้นไปอยู่บนสายไฟ
มันจริงหรือเปล่านะ
อันนั้นเป็นภาพน่าจะจริงเพราะว่าแพะ
น่าจะจริงด้วย
มันปีนได้แพะภูเขาเงี้ย
โอ้
นะครับหรือว่าวิวธรรมชาติที่แบบมันสวยกว่าที่คิด น้ำตกแบบมหัศจรรย์ทะเลหมอกที่อลังการอะไรแบบนี้ก็เป็นต้นนะครับหรือบางสิ่งที่เกิดขึ้นที่แบบ
โอ้
คาดคิดว่ามันจะเป็นเช่นนั้นแต่ว่ามันผิดคาด
อ่า
อาจจะเป็นแบบจะเป็น มีในเรื่องที่แบบจะเป็นดีหรือจากดีเป็นแบบเอ้ยเกิดอะไรที่น่าตกใจ
เออเออ
อ่ะอันนี้ก็แล้วแต่
เออ
ว่าจะเป็นยังไง
ก็สามารถดึงได้นะดึงได้แน่นอนนะครับอ่ะต่อมาอารมณ์ที่3นะครับโกรธหงุดหงิดขัดใจ
ดึงได้ ครับ อันนี้กระตุ้นให้แบบว่า
โอ้โห
ตอบสนองทันทีไปเจอคลิปอะไรที่แบบเฮ้ยมันคันมืออยากจะแบบพี่จะ
หงุดหงิด อืม เอออยากจะมีส่วนร่วม
ทำอย่างนั้นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะปั้นหม้อแล้วก็หม้อตกตลอด
อืมอืมอืม เออ
อันนี้ก็เป็น
<chuckles>
อย่างดีของเกาหลีก็จะมีน้องหนึ่งที่กินอาหาร
อ่า
เทนมยังไงก็เหมือนลงแก้วเทอาหารก็หก
เออขัดใจ
ตักก็หลุดมือหยิบก็หล่น
เออ
อันนี้ก็จะอัดโกรธหงุดหงิดมีขัดใจ
ครับ มีแบบตัดพิซซ่าแล้วไม่เท่ากัน
นะครับ เนี่ยประมาณนี้
เออ บางทีแบบว่าชิ้นนี้ใหญ่ชิ้นนี้ก็ใหญ่แต่อีกชิ้นหนึ่งจิ๋วเอ้า <chuckles>
เป็นการดึงอารมณ์คนดูแต่บางทีก็อาจจะเป็นคอนเทนต์
เออดึงอารมณ์ อืมอืม
ต้องดูดีๆนะครับบางทีอาจจะถ้าเราโมโหเกินไปแล้วไปพิมพ์ไปต่อว่าอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืมอืม
ลองดูก่อนบางทีอาจจะแค่เป็นคอนเทนต์เฉยๆนะดึงอารมณ์เฉยๆหรือว่าความไม่
ดึงอารมณ์เฉยๆนะ
perfect ในการที่แบบ
อืม
ทำสิ่งต่างๆแล้วมันเกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเราหงุดหงิด
อ๋ออันนี้บอกเรียงดินสอมาดีๆนะมีดินสอแท่งสุดท้ายหัก
ฮะ เออ
<chuckles>
แล้วก็มีงานหงุดหงิดนะก็ไปคอมเมนต์นะครับ
เออ หงุดหงิดแน่นอนนะครับ อารมณ์ที่4นะครับเศร้าสงสารเห็นใจของพี่อิฐมีแบบเคยเห็นอันไหนที่แบบเห็นใจแล้วก็ดูต่อ
ส่วนใหญ่ที่เห็นใจที่เคยเจอแล้วแบบชอบเมื่อก่อนก็จะแบบว่าเขาแบบไป
ครับ
หาน้องที่แบบว่า
อืม
ขายพวงมาลัยอ่ะ
อ่า
แล้วก็ทำคอนเทนต์ว่าเฮ้ยน้องอยากกินอะไร
ครับ เออเออ
น้องไม่เคยไปกินแล้วก็เลยพาแบบไปกินแบบน้องอยากกินซูชิไม่เคยกินแบบแซลมอนอะไรเงี้ย
อืม โอ้พาไปกินได้ไหม
เฮ้ยพาไปกินก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์แต่เป็นคอนเทนต์ที่แบบ
เออก็ชุ่มชื่นหัวใจอยู่นะชุ่มชื่นหัวใจอยู่
มันดีอ่ะเราสงสารเขาอ่ะเห็นใจเขาอ่ะแล้วมันก็ชื่นใจแต่ตอนแรกก็คือแบบน่าสงสารหรือจะเป็นถ้าน่าสงสารจริงๆเลยอ่ะก็จะแบบว่า
อืมอืม
คนที่แบบ ไปเจอเหตุการณ์บางอย่าง
อืม
ที่ทำให้เขาแบบว่ารู้สึกแบบไม่ค่อยดีอาจจะช่วงท่านหลังๆนะน่าจะเป็นอาจจะเป็นผู้ประสบภัย
อืม ครับ อ๋อ
น้ำท่วมต่างๆ
สงสารเขา
สงสารนะเห็นใจหรือว่าเกิดอะไรขึ้นที่มันแบบมันน่าเห็นใจอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยโอเคหรือว่าอาจจะเป็นแบบ
อืมอืม ครับ อืมอืม ใช่
มีแบบให้น่าสงสารแต่ว่าเป็นคอนเทนต์
เอออย่างเช่นอันนี้เลยบ่อยๆ
เนี่ยอย่างอันนี้
จะปิดกิจการแล้วนะอ่า
เขาก็เป็นคอนเทนต์ของ
ขายล็อต
ชาวเซฟวันนี่เขาก็ทำคอนเทนต์นะ
ขายล็อตสุดท้าย
ถึงคราวต้องลากันแล้วนะอันนี้ก็ตั้งใจคนแบบเฮ้ยจริงเหรอหรือแบบว่าโรงงานเราไปต่อไม่ไหวแล้ว
เออ อืม อ่า
นะครับต้องปิดกิจการเราก็เลยมาเคลียร์ของล้างสต็อก
อ่า
ผ่านไป2 เดือนก็ยังอยู่
อ้าว
นะขายอีกแล้วนะขายเป็นคอนเทนต์เฉย
<chuckles> ขายอีกแล้ว แม่หมายถึงว่าปิดล็อตนี้ไง
ๆเอาไปล็อตนี้เราได้ขายหมดแล้ว
<chuckles> ขายหมดแล้ว
ล็อตนี้ในล็อตใหม่
เดี๋ยวล็อตใหม่ค่อยส่งสารใหม่
เนี่ยเป็นงานขาดความช่วยเหลือหรือแบบถูกโกงถูกเอาเปรียบต่างๆนะครับประมาณนี้คนก็จะดู
นะ อ่า ครับ อืม เออคนดูแน่นอนนะครับอ่ะลองดูข้อ5นะครับกลัวหลอกตกใจนะครับไม่อยากพลาด
ลองดูภาพสไลด์อันนี้เขียนว่าไงครับ
เออ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้างล่างนะฮะ โอ้ยตี
นี่
2แหละนะฮะเกิดมาชาติหนึ่งเพิ่งเคยเจอผีเฮ้ย
<laughs> จริงๆเปิด
นะคือกลัวก็กลัว
เอาแค่ยังไม่เห็นวิดีโอนะเป็นข้อความแบบนี้ ก็อยากดูเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อ
อยากดูของผมว่าถ้าผมดูนะผมจะคิดว่า
อยาก
เมื่อไหร่ผีมันจะออกมา
เราจะรู้มันจริงไหม
<chuckles> เออ
เนี่ยอันนี้กระตุ้นให้แบบมีความรู้สึกแบบ คนแบบเฮ้ย ต้องแชร์นะครับก็ดูหรือว่าถ้าเกิดว่าบอกว่าไม่อยากพลาดเนี่ยอาจจะเป็นอย่างเช่น
<chuckles> อา
อย่าเพิ่งซื้อหรือว่าอย่าเพิ่งเลือกหรืออย่าเพิ่งไป
อืม ครับ อืม
ถ้ายังไม่รู้เรื่องนี้เรื่อง1 2 3 4อะไรแบบนี้เป็นต้น
อืม ครับ
นะครับอย่าเพิ่งไปเมืองนี้ที่ยังไม่รู้เรื่องนี้อย่าเพิ่งซื้อ
อา
รถอันนี้ถ้าคุณยังไม่รู้เรื่องนี้
เออ
อย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้คนก็จะดูนะครับคลิปก็ประมาณนี้นะครับหรือว่าเป็นบอกเกี่ยวกับพวกโปรโมชั่นถ้าเกิดว่าเป็นคลิปที่เป็นช่องที่ทำขาย
อา อา อืม ครับ ชิ้นสุดท้ายแล้ววันสุดท้าย
เหลือสุดท้ายแล้วนะจะเป็นงานคราฟอะไรก็แล้วแต่นะสุดท้ายแล้วนะเงี้ยเป็นต้น
อืม ครับ ก็สามารถทำได้นะครับมา
นะครับ อันสุดท้าย
ต่อไปนะครับโอ้โฮ
นี่
อันนี้เท้ามาเต็มเลย
ใครดู
ครับ
ใครชอบดูนะครับต้องมีนะใครชอบดูเล็บขบ
นะ ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ อา
แคะเล็บขบอาจจะมี
โอ้โฮ
ใครชอบดูบีบสิวบอกมา
โอ้
อาจจะแบบขยะแขยงยื้อๆนะแต่แบบ
ครับ ตัวเองอะขยะแขยงแต่ก็ยังดู
ฮะ เอาไม่เลื่อนผ่านแล้ว
อานั่นสิแต่ผมไม่ดู
ดูไหม อ๋อไม่ดูใช่ไหม
<chuckles> ผมไม่ดู
หนังผีดูไหม
เพราะว่าผมเป็นคนไปผ่าตัดนี้แล้วเออ
อ๋ อหนังผีถ้าหนังผีน่ากลัวแต่ว่า
อืม
ชอบดูอันนี้ก็เป็นต้น
อ๋อหนังผีใช่ๆหนังผี
บางอย่างน่ากลัวบางอย่างยื้อๆหรือว่าบีบสิวบีบอืดอืดเอ้ย
อา เออ บางคนก็แบบดูนะ
ดู ผมไม่อยากดูหรอกแต่เลื่อนไปแล้วมัน
ครับ
<laughs> ขอดูแป๊บนึง
อาแล้วทำไมมันถึงติด
อยากรู้ว่ามันยังไง
อ๋อ
นะครับก็
อยากรู้มันคืออะไร
หรือแบบ กินไปกินอาหารแปลกๆกินแมลงกินแมงอะไรแปลกๆ
ครับ เฮ้ยอาหารอินเดียที่ช่วงก่อนฮิต ใช่ไหมเออสตรีตฟูดอินเดีย
อาบังนะ
อาบัง
อาบังอาจจะแบบว่าเป็นบางที่แบบ
เออ
<laughs> แบบ นั่นแหละขนลุกมากเห็นร้านแล้วแบบเฮ้ย
เออ ดูกันแบบโอ้โฮ
กินกัน
สุดๆเลย
นะครับก็เป็นไวรัลเลย
นะครับ อืม เออไวรัลได้เหมือนกัน
นะครับ <laughs> นี่ไงก็บอกก็คลิปความสกปรกหรือมันไม่สะอาดหรือทำให้แบบชวนแบบ
อาใช่
อีอะไรประมาณนี้นะครับ
นะครับนี่ก็เป็น6อารมณ์ขยี้ใจนะครับ
6 อารมณ์ถ้าเกิดว่ามันแบบต้องมีแบบชัดเจนแล้วมีแบบสุด
ครับ
ในคลิปของคุณจะมีโอกาสไวรัลสูงมาก
ครับ
นะ